ฟ้ามาแล้วพี่น้องฟ้ามาแล้ว
ล่ะ
เป็นตาย่านแท้ละฝนฟ้ามาฟ้าฮ่องมาแล้วไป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 แล้วพี่น้อง
พ่อกิน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุขคนจ้ามื้อนี้มาพบกับน้องดาวิกาพากินแซ่บเก้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้น้องดาพามากินหมกม่วงจ้าพี่น้องหมกม่วงเป็นตาแซ่บตาแซ่บมึงดูพี่น้องเหลืองๆ เฮ้ย เป็นตาแซ่บหลายจ้าพี่น้องน้ำอัน นี่น้ำปลาหวานจ้าอุ้ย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  น้ำลายแตก มามาพี่น้องก่อนอื่นน้องดาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อจ้าพี่น้องมามาจ้า อ๋อดูคุณนะพี่น้อง อันนี้ไงเนี่ยเนาะพี่น้อง มามาจ้า แล้วพี่น้อง ฝนกับสิไล แซ่บคักพี่น้อง โอ้ยเครื่องใบ เอาออกก่อนพี่น้อง ความตุบลงนี่เด้อไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินเด้อ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มา เนี่ยทั้งพี่ นั่งทำไมทั้งพี่มาเร็วมาเร็วพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องจ้า เร็วเร็วเร็ว
โตหน่อย
หน่อยมากินน้ำพี่น้องมา
โตหน่อยว่ะ มาถึง
อยู่ถึงปะนั่งดีๆนั่งหยอมอ่ะ อืม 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 ไม่เผ็ด เห็นปะ
บ่เห็นปาก
เจ้าของน้ำเปรี้ยว <laughs> ไม่เห็นปาก แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ฝนสิตกห้าม มาพี่น้อง ควันควันควัน อ๋อ เนี่ยสะ ชมเลยจ้าพี่น้อง เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
ตัวน้อยโพด
นะ เอิ้นปลาหมอกมากินน้ำพี่น้อง ครับ
สูง สูง
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้า ครับ ครับ 5 โมงแลงแล้วจ้ะพี่น้องฝนสิห้ำ ใหญ่ๆ อร่อยมาก แม่มึงฟ้าฮ่องมาแล้วพี่น้อง
เริ่มแล้วอ่ะ
อร่อยไหม เฮ้ย ไปกินน้ำอ่ะ กินอันนิ่มๆแบบนี้เหรอ มันไม่เก็บแผล ฝนก็สิตกพี่น้อง ฝนสิห้ำ เต็มปากเต็มคำไว้ละ <laughs> ฟ้ามาแล้วพี่น้องฟ้ามาแล้ว
ล่า
<laughs> เป็นตาย่านแท้ละฝนฟ้ามาฟ้าฮ่องมาแล้วไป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 แล้วพี่น้อง
เขาบอกกัน
ได้ยินเสียงฟ้าป่ะพี่น้อง <laughs> ฟ้าฮ้องตึมๆเลย ตอนนี้อยู่กลางทุ่งนากันเด้อพี่น้อง
แม่อ่ำ
หืม
อันนี้บนห่อล่าบ่
ไปอ่ะ <laughs> ล่าเราว่าสันพี่น้อง งานผม ไปแล้วมา <laughs> ยังแซ่บอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นเผ็ด ไปก่อนแล้ว แซ่บหลายจ้าพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้น้องดาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง ฟ้ามาแล้ว